เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนที่จะมาช่วยผมพูดต่อ และสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องว่าทำไมต้องกลับบ้านมาเลือกตั้งทำไมต้องชวนกันออกมาเลือกตั้งให้มากๆขอเสียงดังๆให้กับคุณทิมพิธา
อ้าวว่าไงครับระยอง มากันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องเช็คองค์ประชุมเลยนะเนี่ย พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับวันนี้ ผมลงพื้นที่มาเพื่อตามหา ชัยชนะให้กับคุณโยพงศธรปรบมือดังๆยาวๆให้เพื่อนผมคนนี้หน่อยแล้ว เลือกแล้วเลือกอีกใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้ เป็นอาทิตย์ที่สี่ที่เราลงมากันที่ระยองปราศัย ตามหาชัยชนะให้กับพรรคก้าวไกล เหลือเวลาอีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นที่พี่น้องประชาชน จะได้มีโอกาสที่อำนาจจะกลับมาสู่มือของทุกท่านอีกครั้ง วันนี้ผมเลยจะมาปราศัยสั้นๆง่ายๆว่าสามเหตุผลทำไมพี่น้องต้องเลือกคุณโยพงศธรเบอร์หนึ่งวันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้ สามเหตุผลมีดังต่อไปนี้ครับพี่น้อง เหตุผลที่หนึ่งก็คือพรรคก้าวไกล เหตุผลที่สอง ก็คือเลือกของพรรคก้าวไกลทั้งระยองในระดับจังหวัด อันที่สามก็คือเหตุผลของคุณโยเอง เหตุผลที่หนึ่งครับอ๋อขอบคุณมากครับอันนั้นก็ได้อยู่ครับ <laughs> เหตุผลที่หนึ่งพรรคก้าวไกล ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา สิบสี่ พฤษภาคมพี่น้องประชาชนชาวระยองให้ความไว้วางใจมากกว่า สองแสนสามหมื่น คะแนนครับพี่น้องปรบมือดังๆยาวๆให้พี่น้องชาวระยองหน่อยแล้ว อันนี้คือคะแนนระดับบัญชีรายชื่อ สองแสนสามหมื่น คะแนนไม่ได้น้อยๆเลยนะพี่น้อง ในขณะที่พรรคคู่แข่งได้มา สองหมื่นสามหมื่น เรานำเข้ามาสิบเท่า สิบเท่านี้พี่น้องประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เคยเลือกมาแล้วต้องเลือกอีกครั้งเลือกพรรคก้าวไกลอีกครั้งให้ถล่มทลาย ในระดับบัญชีรายชื่อได้มา สองแสนสามหมื่น พรรคคู่แข่งได้มา สองหมื่นสามหมื่น ในระดับที่เป็นระดับบุคคลระดับเขตได้มา หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนก็ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามพี่น้องประชาชนต้องย้ำว่าถ้าอยากให้พรรคก้าวไกลกลับมาอีกครั้งต้องกาคุณโยพงศธรเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร เลือกเบอร์หนึ่งนี่ได้คนอย่างคุณไอติมด้วยนะ ถ้าไอติมยังเย็นไม่พอได้คนอย่างคุณไอซ์ด้วยนะ ถ้าไอติมยังไม่พอไอซ์ไม่พอนี่มากันเยอะแยะมาดรชัยก็มาอาปรบมือดังๆให้สสของพรรคก้าวไกลที่ลงมาช่วยที่นี่หน่อยแล้ว แบบพรรคก้าวไกลนี่มีโปรโมชั่นไม่ใช่แค่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมสิบอย่างนี้พี่น้องจะไม่เลือกจริงๆหรอครับ อ๋อผมก็รักคุณครับ ในในเมื่อระยองมีทั้งทะเลมีทั้งเขาแล้วมีเราด้วยได้ปะ ทะเลยังมีคลื่นถ้าจะให้สดชื่นต้องมีก้าวไกลนะเนี่ย อันนี้มุกของต้นกล้าต้นกล้าสอนมา ปกติผมก่อนจะนิ่งก็เคยกิ๊กมาก่อนอยู่เหมือนกัน เหตุผลที่สองครับพี่น้อง ไม่ใช่แค่ในระดับพรรคที่บอกแล้วว่าพรรคก้าวไกลนำคู่แข่งมาสิบเท่าดูแลปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมคราวนี้จะชนะไม่ให้เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียว ในระดับจังหวัดก็มีความสำคัญเช่นกันเพราะในระดับจังหวัดที่ระยองห้าคนห้าเขตพรรคก้าวไกลชนะมันทั้งห้าคนห้าเขต คราวนี้เขตหนึ่งก็ของก้าวไกลเขตสองก็ของก้าวไกลเขตสี่ก็ของก้าวไกลเขตห้าก็ของก้าวไกลงั้นบอกผมหน่อยสิว่าเขตสามจะของพรรคอะไรครับ เขตสามของพรรคอะไรครับ เขตสามของพรรคอะไรครับ สุดยอดมากๆที่อยากได้ยกจังหวัดอย่างนี้เพราะมันมีนโยบายสำคัญ สำคัญมากๆที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องนโยบายที่เราพูดกันมาสี่อาทิตย์ก็คือนโยบายสี่สอเสือครับพี่สี่สอเสือสอเสือที่หนึ่งคืออะไรสอเสือที่หนึ่งคือสาธารณสุขปัญหาสาธารณสุขของคนแกลงคนเขาชะเมาใช่ไหมครับ ปัญหาสาธารณสุขก็คือ จำนวนแพทย์บุคลากรแพทย์และพยาบาลของแกลงน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประเทศไทยสิบเท่าครับแม่ อันนี้เป็นปัญหาที่สสระยองทั้งห้าคนห้าเขตต้องเข้าไปแก้ปัญหาสสสเสือที่สองก็คือเรื่องสวัสดิการ วีคที่สองที่มาพูดคุยเรื่องสวัสดิการตอนก่อนหาเสียงก็พูดกัน ว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง พอเลือกตั้งเสร็จบอกว่ามีลุงจะไม่มีเบี้ยคนชราซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องสวัสดิการของพ่อแม่พี่น้องพ่อแก่แม่เฒ่าชาวระยองต้องให้สสของท่านเข้าไปแก้ไข สอเสือที่สามก็คือเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม น้ำมันรั่วที่ระยองปีห้าหกและปีหกห้าพรรคก้าวไกลมีทีมงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมมาคอยดูแล จนอาทิตย์ อ๋อโอเคครับได้ครับ อะไรครับนี่ ทุเรียนทอดโอเคได้เลยครับ มาถึงสอที่สี่คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์และเศรษฐกิจ พวกคุณนี่อ่านใจผมรู้เรื่อง ว่าจะมาขายของให้คนระยองก็ส่งทุเรียนทอดมาให้ผมทันทีทันใดเลย อย่าลืมนะครับทั้งประเทศไทยอย่าลืมมา ขอป้ายยาขอให้มาแอปทุเรียนทอดของคนระยองหน่อยเลย ความคิดสร้างสรรค์ของคนระยอง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่งั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีสุนทรภู่อยู่ที่นี่เหรอครับ คุณรู้ไหมว่าใครที่เป็นคนระยองบ้าง พี่หนุ่ยอำพลลำพูนเนี่ยผมคิดว่าแกเป็นคนลำพูนมาโดยตลอดนะ อ้าวเป็นคนแกเป็นคนระยอง หรือจะเป็นนักร้องวงร็อกที่เป็นวงโปรดของผมตอนนี้ ชื่อว่าคุณก้าวเรโทรสเปก คนก้าวเรโทรสเปกนี่เกิดที่นี่คนระยองก่อนที่จะย้ายไปอยู่กรุงเทพ แล้วเมื่อวานนี้นะ ไปเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพคนญี่ปุ่นก็เอาสาเกมาขายผมบอกอยากจะทำกับสาโทที่ระยองกับเขาบ้าง แล้วเอาคุณก้าวเรโทรสเปกเนี่ยแหละมาเป็นพรีเซนเตอร์ ให้ความคิดสร้างสรรค์ของคนเก่งๆของคนระยองขอให้วัตถุดิบผลไม้ของคนระยองขอให้สถานที่ท่องเที่ยวของคนระยอง กลับมาเป็นที่สนใจของคนทั่วประเทศและคนทั่วโลก พี่น้องทราบไหมครับผมนี่ทำการบ้านก่อนลงพื้นที่มา การท่องเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยคนมาเที่ยวระยองกันเท่าไหร่พ่อทราบไหมแม่ทราบไหมพี่ทราบไหม ปกติคนมาเที่ยวระยองปีนึงตั้งเจ็ดล้านกว่าคน ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองล้านเจ็ด ต้องให้สสคนเก่งทั้งห้าคนเข้าไปในสภาพูดกันเยอะๆแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพิ่มความสร้างสรรค์ให้กับระยองเพิ่มรายได้ให้คนระยองมีเงินมีเงินมีทองใช้ อันนี้คือสี่เหตุผลและนโยบายสำคัญแอปเปิลครับผมขอบคุณครับเฮ้ย โอ้ยพี่พี่อะไรเนี่ย พอชูไปแล้วก็คิดอ่ะแอปเปิลเฉยๆนะครับไม่มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น โอ้โหคนระยอง นี่ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณ ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณคุณสร้างสรรค์เกินไปแล้ว เมื่อกี้ดูใน ติ๊กต็อก เห็นมีพรรคฟ้าพรรคคู่แข่งมาคุณยังเอาส้มมาให้เขา อันนี้ก็สร้างสรรค์แล้วอันนี้พรรคส้มมาใส่เสื้อสีส้มมาให้แอปเปิลนี่มันหมายความว่ายังไง ก็บอกอยู่ว่าโสดสนิทติดใจนะ ปะโถ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ทำการบ้านมาแล้วการท่องเที่ยวปกติเจ็ดล้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเหลือแค่สองล้านแล้วเงินในกระเป๋ามันจะมีได้ยังไง มันถึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้สสก้าวไกลครบทั้งห้าคนห้าเขตอย่าให้เขตสามเป็นฟันหลอโดยเด็ดขาดนะครับพี่น้อง เพราะเขตหนึ่งเขตสองของก้าวไกลแล้วเขตสี่เขตห้าของก้าวไกลแล้วตรงกลางเป็นของพรรคอื่นจะได้เหรอ ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ สิบกันยาเรามีนัดกันแล้วนะต้องกาเบอร์หนึ่งให้ทำงานเรื่องนโยบายสี่สอเสือที่พูดมาอย่างไร้รอยต่อ ให้ทำงานได้อย่างชื่นมื่นให้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาสาธารณสุขแก้ไขปัญหาสวัสดิการและเพิ่มความสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องชาวระยองด้วย อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่สอง เหตุผลข้อสุดท้ายก็คือเหตุผลส่วนบุคคลของคุณโย คนคนนี้นี่ระดับปูชนียบุคคลของพรรคก้าวไกล อยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่ผมมาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ระดับสี่เขาก็อยู่แล้ว อุดมการณ์เต็มเปี่ยมอยู่จบธรรมศาสตร์มาด้วยการทำงานกิจกรรมตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนอยู่ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ก็ปะโถ เขาทำงานการเมืองเข้ามาปวารณาตนทำงานการเมืองแล้วไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ทำงานเอกชนแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการให้สสเป็นจาเงินเดือนมันหมื่นห้าก็เลยไม่ต้องเสียภาษี แค่นั้นเอง เพราะเขาตั้งใจจะมาทำงานการเมืองไงครับพี่น้อง ปรบมือดังๆให้กำลังใจเขาหน่อย แล้วอย่างนี้สี่ปีที่ผ่านมาผมก็นึกว่าผมรู้จักเขาดีพอ แต่พอบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่มาเพื่อน มารไม่มีบารมีไม่มาผมรู้จักเขามากขึ้นว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ทรหดอดทน เป็นคนที่จิตใจนิ่ง ไม่ใช่ว่าโดนการเมืองสาดโคลนมาแล้วจะรู้สึกถอดใจไม่ใช่อันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ผมเพิ่งได้รู้จักเพื่อนคนนี้เมื่อมีการเลือกตั้งซ่อมระยองเขตสามที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนี่คือสามเหตุผลครับพี่น้องที่พี่น้องชาวระยองชาวแกลงชาวเขาชะเมาต้องกาเบอร์หนึ่งในวันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้ ถ้าพี่น้องเห็นด้วยตามนี้ผมขอแค่ไม่กี่อย่างครับพี่น้อง ขอพิธาขอพี่น้องชาวแกลงชาวเขาชะเมาสักเล็กน้อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ช่วยกันบอกเพื่อนบ้านช่วยกันบอกเพื่อนที่ทำงานช่วยให้บอกลูกหลานที่ออกไปทำงานนอกพื้นที่ให้กลับมาเลือกตั้งกันเยอะๆแล้วเขาบอกว่าทำไมต้องเลือกก้าวไกล ทำไมต้องเลือกให้ครบทั้งจังหวัดทำไมต้องเลือกโยพงศธรก็บอกเขาไปอย่างนี้ว่ามีสามเหตุผลด้วยกันต้องเลือกพรรคก้าวไกลเท่านั้น เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากพี่น้อง อย่าไปมองอย่าไปมองว่ามันคือการเลือกตั้งซ่อมหลัง สิบสี่ พฤษภาคม แต่มันจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรก มันจะเป็นกระดุมเม็ดแรกในการที่จะพาก้าวพรรคก้าวไกลสู่ทำเนียบรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป อย่าไปมองอดีตที่มันผ่านไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้มองไปข้างหน้าเพราะชีวิตคือการเดินหน้า อย่าให้ความผิดหวังมาทำลายเราในระยะยาว สัจธรรมของมนุษย์คือเวลาผลิบานของแต่ละคนไม่เท่ากันและผมขอพูดแบบทุบโต๊ะ ผมขอพูดแบบฟันธงว่าเวลาของพวกเรากำลังจะมาถึงในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับพี่น้อง ในเมื่อเลือกครั้งนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไม่พอ ครั้งหน้าขอสองร้อยห้าสิบเอ็ดมันเลยได้ไหม สำคัญมากนะพี่น้องอันนี้อย่าไปมองว่ามันคือการเลือกตั้งซ่อมหลังสิบสี่พฤษภาคม แต่มันคือการเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเรา มันคือกระดุมเม็ดแรกของพวกเราถ้าเมื่อเราติดถูกเมื่อไรเลือกตั้งครั้งต่อไปพูดได้คำเดียวว่าแลนสไลด์แน่นอน แล้วเมื่อเวลานั้นมาถึงสองร้อยห้าสิบอัพแน่นอนฟันธง เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเห็นด้วยกับแนวทางนี้เห็นด้วยกับสามเหตุผลที่ผมได้พูดไปแล้วขอแรงหัวคะแนนธรรมชาติขอแรงอาสาสมัครช่วยกันถ่ายคลิปช่วยกันแชร์ใน TikTok ช่วยกันแชร์ใน Facebook ช่วยกันแชร์ใน Instagram ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกให้ออกมาเลือกตั้งกันให้ได้ถล่มทลายให้เยอะมากที่สุดเป็นไปได้เพื่อที่จะยืนยันกับพวกเขาว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มาทักทายกันนะครับสิบกันยา เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อแกลง เขาชะเมา บ้านของเราทุกคนด้านหน้ายังไง เจ้าหน้าที่ ขอแรงช่วยกันดูแล เด็กด้วยนะครับดูแลเด็กดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆนะครับค่อยๆยังพอมีเวลานะครับเดี๋ยวได้พบปะ ได้ทักทายกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆทุกเวทียังคงอบอุ่นเหมือนเดิมทุกการลงพื้นที่ทุกตำบลนะครับสิบ
แน่นแน่นนะผู้ชมด้านหน้าแน่นแน่นนะ
เก้าตำบลของสองอำเภอผมไปมาครบแล้วอาจจะไม่ครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหมู่บ้านแต่ผมเชื่อเลยว่าผมน่าจะเป็นผู้สมัครที่ลงไปครบทุกหมู่บ้านมากที่สุดดังนั้นวันที่สิบกันยาเรามีนัดกันทั้งสองร้อยเจ็ดหน่วยเลือกตั้งนะครับไปช่วยกันกาก้าวไกลให้ถล่มทลายช่วยกันสร้างปรากฏการณ์ ช่วยกันยืนยันว่าประชาชนต้องการสร้างหมุดหมายใหม่เดินหน้าสู่การสถาปนาอำนาจประชาชน อ่า รถคันนู้นมีคุณไอติมอยู่ใช่ไหมครับคุณไอติมอยู่ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวรถฝั่งนู้นนะครับรถคันนู้นใครต้องการลายเซ็นหรือต้องการทักทายคุณไอติมกับคุณต๋อมชัยธวัฒน์และคุณเบญจาแสงจันทร์นะครับคันนู้นได้อีกคิวหนึ่งนะครับจะได้สลับกันไปนะครับ ฝั่งนี้มีคุณทิมนะครับฝั่งนู้นมีคุณเบญจาคุณชัยธวัฒน์และคุณผลิตนะครับรถคันนู้นพบปะทักทายกันได้กระจายกระจายกันไปจะได้อย่างทั่วถึงไม่ต้องรีบนะครับเราพอมีเวลา
ระวังระวังอย่าดันนะพี่นะอย่าดันนะข้างล่างมันเป็น slope นะฮะ
ด้านหน้ามีเด็กฝากดูแลกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบียดมาเยอะ
เป็นพื้นเอียงนะ
ดูแลด้วยนะครับทางลาดยังไงดูแลด้วย